สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำความเข้าใจระบบหนึ่งของร่างกาย นั่นก็คือระบบต่อมไร้ท่อ วันนี้จะได้เห็นภาพรวมและสรุปความรู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบต่อมไร้ท่อกันนะคะ
บทนำและภาพรวมระบบต่อมไร้ท่อ ระบบต่อมไร้ท่อหรือที่เรียกกันว่า Endocrine System คือระบบที่สร้างฮอร์โมนเพื่อควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ โดยฮอร์โมนจะหลั่งเข้าสู่กระแสเลือดไปยังเซลล์เป้าหมาย ซึ่งต้องมีตัวรับจำเพาะ หน้าที่หลักของมันก็คือรักษาสมดุลของร่างกาย ควบคุมการเจริญเติบโต เมตาบอลิซึม การสืบพันธุ์ และการตอบสนองต่อความเครียด ต่อมไร้ท่อหลัก 9 ต่อม ได้แก่ ไฮโพทาลามัส พิทูทารี ไพเนียล ไทรอยด์ พาราไทรอยด์ แอดรีนัล แพนครีอัส ไทมัส ระบบนี้ทำงานสัมพันธ์กับระบบประสาท ผ่านกลไกควบคุมแบบฟีดแบ็กทั้งเชิงลบและ
ประเภทฮอร์โมนค่ะ 1 นะคะ การออกฤทธิ์ของฮอร์โมนค่ะ 1. เอนโดไครน์หลั่งเข้าสู่เลือดไปยังอวัยวะห่างไกล 2. พาราไครน์กระตุ้นเซลล์ข้างเคียง 3. ออโตไครน์กระตุ้นเซลล์ตนเองนะคะ ต่อไปนะคะ 2. ตามโครงสร้างเคมีค่ะ สเตียรอยด์ คอร์ติซอล เอสโตรเจน โพรเจสเตอโรน โปรตีน อินซูลิน GH PTH เปปไทด์ ADH ออกซิโทซิน อะโด อะมินิน แอซิด อะดรีนาลีน ไทรอกซีน ไกลโคโปรตีน FSH LH TSH HCG ต่อไปนะคะจะเป็น 3 การตามละลายนะคะ Lipid soluble เข้าเซลล์โดยตรงเปลี่ยนการทำงานของยีนค่ะ ต่อไปนะคะ Water soluble ทำงานผ่าน Second Messenger ต่อไปนะคะ จะเป็นการควบคุมการหลั่งค่ะ 1. Humoral Stimulus สารในเลือดค่ะ 2. Hormonal Stimulus ฮอร์โมนอื่นกระตุ้นค่ะ 3. Neural Stimulus ระบบประสาทสั่งการค่ะ
ค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของไฮโปทาลามัสนะคะ ไฮโปทาลามัสควบคุมต่อมใต้สมองหรือว่า Pituitary Gland ผ่าน Hypophyseal Portal System ค่ะ สร้างฮอร์โมนได้ 2 แบบนะคะ ฮอร์โมนที่ 1 นะคะ Releasing Hormone เช่น ฮอร์โมน TRH ฮอร์โมน GnRH CRH และ GHRH ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวที่ 2 นะคะ Inhibiting Hormone ค่ะ เช่น GHIH ค่ะ PIH ค่ะ ค่ะ และในส่วนของ Pituitary Gland นะคะ ก็คือเป็น Master Gland ควบคุมต่อมอื่นๆนะคะ ในส่วนของ anterior lobe นะคะ ก็จะมีฮอร์โมนนะคะ GH นะคะ ก็คือฮอร์โมนเกี่ยวกับการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ PRL นะคะ เกี่ยวกับน้ำนมนะคะ TSH นะคะ ก็คือฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ แล้วก็ ACTH นะคะ Adrenal แล้วก็ FSH แล้วก็ LH นะคะ ก็คือฮอร์โมนต่อมเพศค่ะ ในส่วนของ posterior lobe นะคะ ก็จะมีฮอร์โมน ADH นะคะ ดูดน้ำกลับไตแล้วก็เพิ่มความดันเลือดค่ะ ส่วนออกซิโทซินนะคะ ก็คือหดมดลูกบีบน้ำนมค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างโรคนะคะ ค่ะ ในส่วนฮอร์โมนที่เราจะนำมายกตัวอย่างโรคนะคะ ก็คือฮอร์โมน GH นะคะ หรือว่า growth hormone ค่ะ ซึ่งฮอร์โมนนี้เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะ หรือว่า anterior pituitary gland ค่ะ หน้าที่หลักคือกระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะ เพิ่มการสร้างโปรตีนแล้วก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ก็คือโรคขาด GH นะคะ หรือว่าโรค dwarfism นะคะ ก็คือเป็นภาวะแคระแกร็นค่ะ ก็สาเหตุนะคะก็คือเกิดจากต่อมใต้สมองนะคะ ผลิตฮอร์โมน GH น้อยเกินไปในช่วงวัยเด็กนะคะ ลักษณะอาการนะคะ ร่างกายเติบโตช้ากว่าปกติ รูปร่างสัดส่วนปกติแต่ตัวเตี้ยนะคะ ไม่พิการหรือผิดสัดส่วนนะคะ มักมีพัฒนาการทางสติปัญญาปกติ ถ้าได้รับ GH รักษาตั้งแต่เด็กจะช่วยให้สูงขึ้นได้ใกล้เคียงคนปกติค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของฮอร์โมน GH มากเกินไปนะคะ เกิดจากต่อมใต้สมองสร้าง GH มากผิดปกติ เช่นเนื้องอกของต่อมใต้สมองนะคะ Pituitary Adenoma นะคะ แบ่งเป็น 2 ช่วงอายุหลักนะคะ ที่ส่งผลต่างกันนะคะ ก็คือก่อนกระดูกปิดนะคะ ก็คือเด็กนะคะ ร่างกายสูงผิดปกตินะคะ อาจสูงกว่า 2 เมตรนะคะ กล้ามเนื้อและอวัยวะใหญ่ขึ้นนะคะ ระบบประสาทและสติปัญญาปกติค่ะ โรคนี้นะคะก็มีชื่อว่าไจแกนทิซึมค่ะ ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ หลังจากกระดูกปิดนะคะ หรือว่าในวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็คือกระดูกยาวหยุดเจริญแต่กระดูกส่วนปลายขยายนะคะ พบการโตของใบหน้ามือเท้าและขากรรไกรค่ะ หน้าผากนูนคางยื่น มีอาการปวดข้อเหนื่อยง่ายความดันสูงหัวใจโตค่ะ ซึ่งโรคนี้นะคะมีชื่อเรียกว่า acromegaly ค่ะ
Pineal gland นะคะจะอยู่บริเวณ diencephalon นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับลูกสนเลย ซึ่ง pineal gland เนี่ยจะมีเซลล์หลักก็คือ pinealocyte นะคะ จะทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนที่เรียกว่าเมลาโทนินค่ะ เป็นการควบคุมจังหวะชีวภาพค่ะ จะถูกควบคุมโดยระบบประสาทซิมพาติกค่ะ ซึ่งเมลาโทนินเนี่ยจะยับยั้งการหลั่งโกนาโดโทรปินนะคะ หรือว่าฮอร์โมน FSH LH เพื่อชะลอวัยเจริญพันธุ์ค่ะ และเมลาโทนินเนี่ยยังควบคุมเป็นนาฬิกาชีวิตในการนอนหลับของเราด้วยค่ะ ถ้าเมลาโทนินเนี่ยหลั่งมากเกินไปจะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นได้ช้าค่ะ แต่ว่าถ้าหลั่งน้อยเกินไปเนี่ยเราก็จะเข้าสู่วัยรุ่นได้เร็วขึ้นค่ะ
ใต้แลริงซ์มีสองโลบเชื่อมด้วยอิสมัส ไทรอยด์ฟอลลิเคิลมีสองเซลล์หลัก 1. ฟอลลิเคิคูลาเซลล์ สร้างT3 T4 หรือไทรอยด์ฮอร์โมน 2. พาราฟอลลิคูลาเซลล์ หรือซีเซลล์ สร้างแคลซิโทนิน หน้าที่ของT3 T4 เพิ่มเมแทบอลิซึม การเจริญเติบโตของสมอง การเต้นของหัวใจ 2. เซโรโทนิน ลดระดับแคลเซียมในเลือด โดยยับยั้งออสทีโอคลาสต์ การทำงาน ไฮโปทาลามัสหลั่ง TRH กระตุ้นพิทูอิทารีหลั่ง TSH กระตุ้นไทรอยด์สร้างT3 T4 แล้วมีฟีดแบ็กย้อนกลับ โรคที่เกี่ยวข้องกับไทรอยด์แกลนด์ มีโรคพัฒนาการช้าในเด็ก เฉื่อยในผู้ใหญ่ ต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน คอพอกจากการขาดไอโอดีน
ต่อมพาราไทรอยด์นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ต่อมค่ะ อยู่ด้านหลังของต่อมไทรอยด์ทำหน้าที่หลักคือสร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่าพาราไทรอยด์ฮอร์โมนหรือว่า PTH ค่ะ ซึ่งสร้างเซลล์ที่เรียกว่า Chief cell ค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้นะคะจะมีความสำคัญในการเพิ่มระดับแคลเซียมในเลือด โดยจะทำได้ 3 วิธีคือ 1. กระตุ้นให้เซลล์ออสติโอคลาสทำงานมากขึ้นเพื่อสลายกระดูกและปล่อยแคลเซียมออกมา 2. เพิ่มการดูดกลับของแคลเซียมที่ไต และ 3. กระตุ้นให้ลำไส้ดูดซึมแคลเซียมได้มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังทำงานตรงข้ามกับ คาลซิโทนิน ซึ่งมาจากต่อมไทรอยด์โดยคาลซิโทนินนะคะ จะช่วยลดระดับแคลเซียมในเลือด ส่วน PTH นะคะ จะช่วยเพิ่มค่ะ ถ้าร่างกายสร้าง PTH น้อยเกินไป จะเกิดภาวะที่เรียกว่า hypoparathyroidism นะคะ ทำให้กล้ามเนื้อหดแล้วก็เกร็งได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าสร้างมากเกินไปเนี่ยจะเป็น hyperparathyroidism ค่ะ ทำให้แคลเซียมในเลือดเนี่ยสูง กระดูกพรุน แล้วก็อาจทำให้มีนิ่วในไตได้ค่ะ
ต่อมาคือ pancreas ค่ะ หรือว่าตับอ่อนนะคะ แบ่งออกเป็น endocrine gland ค่ะ หลั่งฮอร์โมนเข้าสู่เลือดค่ะ แล้วก็ exocrine gland ค่ะ หลั่งน้ำย่อยผ่าน ท่อเข้าสู่ลำไส้เล็กค่ะ บริเวณ endocrine นะคะ จะประกอบด้วยเซลล์ 3 ชนิดหลักๆค่ะ ที่สร้างฮอร์โมนแตกต่างกันนะคะ 1. Alpha cell ค่ะ alpha cell นะคะ สร้างกลูคากอนค่ะทำหน้าที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด 2. Beta cell ค่ะ สร้างอินซูลินนะคะทำหน้าที่ลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ 3. Delta cell ค่ะ สร้างโซมาโตสเตตินค่ะ ทำหน้าที่ยับยั้งการหลั่งของกลูคากอนแล้วก็อินซูลินเพื่อรักษาสมดุลค่ะ ต่อไปคือกลไกการทำงานร่วมกันนะคะ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำค่ะ alpha cell จะหลั่งกลูคากอนออกมาเพื่อเพิ่มน้ำตาลในเลือดค่ะ แล้วก็ถ้าน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ beta cell ค่ะจะหลั่งอินซูลิน เพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ส่วน delta cell ค่ะ จะควบคุมไม่ให้ alpha cell แล้วก็ beta cell ทำงานหนักมากเกินไปค่ะ ต่อไปคือโรคที่เกี่ยวข้องนะคะ 1 ค่ะเบาหวานชนิดที่ 1 ค่ะ สาเหตุของเบาหวานชนิดที่ 1 นะคะ จะเกิดจากขาดอินซูลิน เพราะว่า beta cell ถูกทำลายค่ะ อาจจะเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองค่ะ 2 นะคะก็คือเบาหวานชนิดที่ 2 ค่ะ เกิดจากเซลล์ในร่างกายดื้ออินซูลินค่ะ คืออินซูลินค่ะยังผลิตได้แต่ว่าเซลล์ไม่ตอบสนองค่ะ อาการที่สังเกตได้นะคะ จะเกิดจากการปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย กินมาก หรือว่าน้ำหนักลดแล้วก็อ่อนเพลียค่ะ
ต่อมไทมัสนะคะ หรือว่า thymus gland จะเจริญเติบโตในวัยเด็กมากกว่าในวัยผู้ใหญ่ จะอยู่บริเวณ mediastinum นะคะ สร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่าไทโมซีน ไทโมโพอีติน พัฒนาไปเป็น T lymphocyte หรือว่า T cell ค่ะ ทำหน้าที่ในภูมิคุ้มกันแบบ cell mediated นะคะ ส่วน gonad หรือว่าต่อมบ่งเพศนะคะ ผู้หญิงก็จะมีรังไข่หรือที่เรารู้จักกันว่า ovary ผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน รีแล็กซีแล้วก็อินฮิบิสค่ะ ควบคุมการตกไข่ ตั้งครรภ์และลักษณะของผู้หญิงค่ะ ส่วนของผู้ชายนะคะก็จะเป็น testis และหรือว่าอัณฑะนั่นเองค่ะ จะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนนะคะ แล้วก็อินฮิบิสค่ะ ควบคุมการสร้างอสุจิและลักษณะของเพศชายค่ะ ส่วนการทำงานร่วมกับระบบอื่นๆ ก็จะมี 1 คือระบบประสาทค่ะ จะทำงานร่วมกับไฮโปทาลามัสกับ adrenal medulla ค่ะ 2 นะคะ ระบบกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ ก็จะมีพวก GH แล้วก็ไทโรซีนนะคะ อีกทั้งยังมีsex hormone ด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นระบบขับถ่ายนะคะ ก็จะเป็น ADH แล้วก็ endothelin นะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นระบบไหลเวียนก็จะทำงานร่วมกับ adrenaline กับเรนินค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานร่วมกับไทโมซินแล้วก็ไกลโคคอร์ติคอยด์ค่ะ